สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่น่ารักครับรีรันนิยายวายในดวงใจ จากช่องนิยายYฟังฟินฟินกลับมาแล้วนะครับ มาเฟียที่รักวันนี้เสนอเป็นตอนที่ 83 ตอนนี้มีชื่อว่า คำว่ารักพูดยากเพราะมันมีค่ายิ่ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปนิยายเสียงจากช่องนิยายYฟังฟินฟินกันด้วยนะครับ รสจูดอันดูดดื่มของทีโคพิอัส ช่างหวานล้ำเหลือเกิน เขามอบความ อิ่มอวนลันจวนใจให้กับผมอยู่เนิ่นนาน กว่าจะปล่อยให้ผม ได้หายใจอย่างสะดวกตามเดิม ทันทีที่เขาผละริมฝีปากหนาของเขาออก ผมแทบจะคล้อยตามไป เพราะหมายจะดูดกินน้ำหวานต่อ เหมือนกับถูกมนต์สะกดจิตใจ ยังไงอย่างนั้นเลย ทีโคโอบร่างของผมไว้ ในอ้อมกอดอันอบอุ่นของเขา ถึงยังทำให้ผมยังยืนอยู่ได้ คิดไม่ออกเลยว่าถ้าเขาปล่อยมือจากผมไป ขาของผมจะอ่อนยวบยาบลงไป ทรุดลงกับพื้น แม้กระทั่งตอนนี้ตัวของผมยังสั่นละริกอยู่เลย แล้วนายล่ะ รักฉันหรือเปล่า ทันทีที่ได้ยินคำถาม หน้าของผมก็แดงกล่ำขึ้นมาทันที ด้วยความเขินอาย ผมรีบก้มหน้างุดลง ซุกกับหน้าอกแก่งของทีโคอย่างรวดเร็ว จะให้พูดได้ยังไงล่ะ คำคำนี้นะ ผมพรวดพลาดเข้าไป สวมกอดเขาเอาไว้แน่น ใบหน้า ซบลง ที่หน้าอกกว้างของเขา ก่อนจะแอบฉวยโอกาส สูดดมกลิ่น หอมอ่อนหวานจากหน้าอกแกร่งของเขาอย่างน่าไม่อาย อีกต่างหาก <laughs> เฟิร์น นี่คืออะไร ไม่ตอบนี่คือ ฉันไม่เข้าใจ แถมยังเอาหน้ามาซุกอกคนอื่นเขาอีก ทำแบบนี้หมายความว่าไง ไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย ตอบฉันมาก่อนสิ เฟิร์น เงยหน้าขึ้นมาก่อน ไม่เอาแล้วครับ ผมพูดเสียงอู้อี้อยู่กับอกกว้างของเขา ไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมาจริงๆ ก็แบบว่าผม มันเขินสุดๆไปเลยนี่นะ <laughs> ทีโคพีอาร์ได้แต่หัวเราะเสียงดังลั่น ผมไม่เคยเห็นเขาหัวเราะออกมา ดังขนาดนี้มาก่อนเลย ช่วยไม่ได้นี่นา ทันใดนั้นทีโค ก็ยกอ้อมแขนของเขาขึ้น โอบกอดร่างบางของผมอย่างแรง จนร่างกายของผมแทบจมหายเข้าไป ในอ้อมกอดของเขา เลยทีเดียว ฮ่า ไม่บอกจริงๆเหรอเนี่ย น้ำเสียงอ่อนโยนของเขา เฝ้าถามเสียงออดอ้อน ต้องการให้ผมตอบคำถามเขาให้ได้ ผมจึงได้เงยหน้าขึ้น แล้วลอบเหลือบ ไปมองที่ใบหน้าหล่อๆของเขา ที่กำลังก้มหน้าลงมา จดจ้องมองใบหน้าของผมอยู่อย่างไม่วางตาเช่นกัน คือ ฮ่า น่าสงสารตัวเองจัง คำคำนี้น่ะ มันก็เป็น คำที่ฉันอยากได้ยินเหมือนกันนะ นายน่ะ ได้ยินคำที่ฉัน อยากบอกกับนายไปแล้วนี่นา ในขณะที่ผมกำลังอ้ำอึ้งไม่ยอม ตอบทีโคกลับออกไปสักที เขาจึง ได้เปล่งน้ำเสียงเศร้าสลดออกมาเหมือนกับจะกระตุ้นให้ผม รีบตอบคำถามของเขา ออกมาเร็วๆ พูดแบบนี้ ก็เป็นด้วยแฮะ แต่คนนี้นี่ <laughs> จากนั้นผมก็เริ่มอดรนทนไม่ไหว เผลอหัวเราะกากออกมาอย่างช่วยไม่ได้ เมื่อกี้คุณ เพิ่งบอกว่าคุณทำร้ายผมสารพัด คนที่น่าสงสารมากกว่า น่าจะเป็นผมไม่ใช่หรือไงครับ คุณน่ะ มันน่าสงสารตรงไหนคุณที <laughs> เอาก็ <laughs> เถียงไม่ได้ละสิ จากนั้นทีโคก็เถียงไม่ออกจริงๆ หน้าหล่อของเขาได้แต่ก้มลงแบบเขินๆ จากนั้น เขาก็เกาที่ท้ายทอยแกรกๆ เวลาเขินเนี่ย ก็ยิ่งหล่อขึ้นไปใหญ่เลยเนาะ ที่ไม่เถียงแบบเนี้ย คุณน่ะ เถียงผมไม่ได้หรอก ครับ เถียงไม่ออกจริงๆ เขายอมรับทุกอย่างที่ผมพูดเฉยเลย คนอะไร บทจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือก็ เล่นเอาตกใจ เหมือนกันแฮะ คุณทีน่ะ ผมเอ่ยออกมาเบาๆเมื่อเขาส่งสายตาหวานซึ้ง มาให้กับผม ก่อนโน้มตัวลงมา แล้วเอียงหน้า ประกบริมฝีปากจุมพิตที่แก้มใสๆ ของผมอีกหนึ่งฟอดใหญ่ อุ๊ย คุณ พอแล้วครับ คนข้างใน เขาเห็นกันหมดแล้ว ช่างปะไร ก็นายไม่ยอมตอบ ขอหอมแก้มอีกหนึ่งข้างก็แล้วกันนะ เอ๊ะ นี่คุณ พอได้แล้ว อายคนอื่นเขา ที่โคปีอัสพยายามหอมแก้มผมให้ได้ แต่ผมก็หลบเขาได้ตั้งหลายครั้ง จนจู่ๆเขา ก็หยุดชะงักลงไป เอาดื้อๆ นาย ไม่รักฉัน จริงๆหรอ พอพูดจบเขาก็ก้มหน้าลง ทำหน้าเศร้าอีกแล้ว ผู้ชายคนนี้ ทำเหมือนเรา เป็นคนผิดอีกแล้ว เพราะคุณรู้ใช่ไหมว่าถ้าทำแบบนี้แล้ว ผมจะใจอ่อนนะ เปล่า เอาแต่ใจนะครับ ไหนว่า จะไม่ให้ผม ตามใจแล้วไง ก็อยากฟัง เอาแต่ใจแบบนี้จะทำให้ผมเสียใจอีกไหมครับ ไม่รู้ เอาแล้วแบบนี้ผมจะมั่นใจได้ยังไง แต่ฉันรักนายจริงๆนะ รู้แล้วครับ แต่ผมก็ยังไม่มั่นใจอยู่ดี ฉัน จะพยายามนะ งั้น ผมก็รักคุณครับ ทีโคปีอัสยิ้มกว้างออกมาไม่ได้ยินคำตอบจากปากของผม เราทั้งคู่จุมพิตกันเนิ่นนาน กว่าที่จะยอมปล่อย ให้กันและกันออกมาเป็นอิสระ รอยยิ้มหวานจากเขา ทำให้ใจของผมนั้นชุ่มฉ่ำเหลือเกิน ผมรักคุณครับ ขอบใจนะ ที่รักกัน ทีโคหอมแก้มผมสลับกันไปมา แล้วก็กอดผมแน่นเลย จนผมหายใจไม่ออก บอกให้หยุดก็ไม่ยอมหยุด <laughs> คนเอาแต่ใจอย่างเขานี่มัน เวลาอย่างนี้ เขาก็เหมือนกับเด็กคนหนึ่งเท่านั้นเอง จบตอนสั้นๆของนิยายวายเรื่องแรกของปริยวิศว์ลงไปแล้วนะครับ นิยายวายเรื่องนี้ สั้นทุกตอน ตอนนั้นเพิ่งหัดแต่งใหม่ๆ หวังว่าคุณผู้ฟังจะเข้าใจและโปรดเข้ามารับฟังนิยายวายเรื่องนี้อีกครั้ง และเข้าไปฟังนิยายวายเรื่องอื่นๆในช่องนิยายวายฟังฟินๆกันด้วยนะครับ ปอลอเรามาคอยลุ้นกันในตอนต่อไปนะครับ จะเริ่มมีโมเมนต์ของฟังซัวและก็เข้มกันแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ